สวัสดีครับผม อ่าแรงนี้เนาะ แรงนี้ก็จะพาอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศท้องหน้า ก็กำลัง พระอาทิตย์กำลังตกดินคือเก่าครับ ก็ เฮ็ดที่เฮ็ดแนวกินกันเนาะ แนวแรงมากก็ต้องหากับของกับข้าวเฮ็ดกินกัน บรรยากาศ เสียงเขียดเสียงเขียดตะหน้าห้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ไปใส่เบ็ดเลยครับบ่ได้ไปหากินให้เบิ่ง ติดเวียกติดงาน ก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงกินกันเนาะครับ มาครับผม ไฟติดเรียบร้อยแล้วครับถ่านแดงจึ่งครึ่งเลยมื้อนี้ เมนูที่เอ่อเราสินำเสนอเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นไอ้ คอ คอใหญ่เติบครับมี มีไข่นำ ตัวใหญ่เติบเกือบโลครับตัวนี้ ก็ที่ว่า มา ต้มส้ม ต้มส้มแซ่บๆใส่ต้นหอมเนาะ ใบกูดต้นหอมเฮา เก็บมาเพียบพร้อมแล้วครับ นี่มีต้มปลาคอ ต้มคอแซ่บๆสดน้ำ นี่แล้วก็จะมีไอ้ผัดกะเพรานำครับ ผัดกะเพรากุ้งกับปลาหมึก ก็ กำลัง ตัดอยู่ครับกุ้ง เป็นเอ่อ ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกให้เด็กน้อยกินกันนำ ผัดกะเพราทะเลมื้อนี้ โอ้น่ากินเนาะเมนูแต่ละยามมื้อแลงมา นี่ครับก็ หัวหอมกระเทียมก็ได้เจนี่ เจนี่กับน้ำซ่าคือเก่าครับ แกะหัวหอมกับกระเทียมให้ เฮ็ดเอ่อเป็นเครื่องต้มปลา ต้มปลาครับได้ตำผัดกะเพราทะเลนี่ครับ แกะกันเรียบร้อย ก็จะเฮ็ดในเบิ่ง มา ก็เริ่ม เริ่มตั้งน้ำแล้วครับพี่น้อง ตำน้ำก็เมื่อกี้ก็ใส่ใส่เกลือไปน้ำครับ เกลือป่นใส่เกลือไปประมาณ สองช้อนชานี่แหละครับ สองช้อนชา ใส่ใบมะกรูดนะเดี๋ยวจะเริ่มจีเดือดแล้วเดี๋ยวใส่เครื่องที่นี่
ใส่แล้ว
นี่ ข่าตะไคร้ หอมกระเทียมพริกเครื่องพร้อมแล้วครับ ซอยจะเอาไปใส่ที่นี่ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปครับ สูตรต้มยำต้มส้มปลาค่อเนี่ยต้องต้องเฮ็ดสูตรนี้ครับ โอ้เนี่ยเดือดๆนี่เฮ็ดกับข้าวไว้นำนี่เอาหน้ามาใส่เนี่ยแบบที่ว่าเขาอบสมุนไพรโควิดได้ได้พร้อมเลยครับนี่นี่เครื่องต้มยำปานกันกับเครื่องอบสมุนไพรโควิดแหละครับ ลูกมือ ลูกมือบ่าวเทพนี่พร้อมทุกคนเลยครับมีแต่มืออาชีพ นี่ ใส่หอมกระเทียมพริกสดที่แกะแล้วตำครับ เอามาใส่แล้วที่นี่โอ้ยกำลังสิเดือดเลยต้มส้มปลาค่อเฮาสดน้ำแซ่บๆเลยครับมะขามเปียกก็ใส่ไปแล้ว หอมผักชีก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ใส่น้ำปลาไปที่นี่เดือดคักนะ เครื่องเดือดเริ่มหอมแล้วครับน้ำนี่นัวแดงจึ่งครึ่งเลยครับเฮ็ดกับข้าวกินแต่ละแลงกันเนาะเดี๋ยวใส่ไอ้น้ำปลาร้าเสร็จแล้วให้มันเดือดจักหน่อยก็จั่งสิเอาไอ้เนื้อปลาเนื้อปลาลงน้ำเดือดๆจั่งเอาเนื้อปลาลงเนาะครับมันจั่งจะบ่คาวการเอ่อต้มส้มปลาโอ้ยเดือดคักเลยเนาะครับที่นี่ก็สิใส่ปลาเอามาแกะเบิ่งก่อนนี่ปลาที่ซอยไว้ปลาค่อใหญ่สดๆเอาใส่เลยครับที่นี่นี่ใส่ปลาค่อไปแล้วเดี๋ยวจังมาเบิ่งเนาะรอให้มันสุกก่อนที่นี่หอมหอมหอมเลยครับหอมเครื่องเดือดคักเลยปลาก็เริ่มสุกแล้วนี่อันนี้ไข่ไข่ปลาไข่ปลาลอยๆเลยครับสุดยอดหอมหอมนี่หอมผักชีใส่ลงไปครับที่นี่ต้มส้มปลาค่อบ่ค่อยเห็นเนาะจังเดี๋ยวตักออกใส่ถ้วยละให้ชมจ๊ะๆตอนนี้มันอยู่ในหม้อได้ได้กินแต่ความหอมนี่ก็สุดยอดแล้วครับปลาค่อนาเฮาบ่แม่นปลาค่อเลี้ยงเด้ครับคอใส่เบ็ดมื้อนั้นใส่ลงไปเดี๋ยวได้คนให้เบิ่งตักไข่ให้เบิ่งแหน่นะนี่ไข่ปลาค่อหอมหอมครับไปต่อไปก็จะเป็นอ่าเมนูผัดกะเพราทะเลครับนี่ผัดกะเพราทะเลอยู่นา กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไป นี่ ใส่เครื่องลงไป ผัดกะเพรานี่อ่าเครื่องที่ตำก็มีแค่ พริกพริกสดกับกระเทียมครับในการสูตรผัดกะเพราเนาะ เอาน้ำมันใส่ให้น้ำมันร้อนๆแล้วก็จั่งเอาพริกสดกับกระเทียมที่เราตำนี่ใส่ บ่ว่าจะเป็นกะเพราไหนก็แบบนี้แหละครับ สูตรบ่าวเทพ หอมนะครับ นี่ กุ้งกับปลาหมึกที่เราซอยล่ะ ปลาหมึกสดๆเลยนี่ครับ ซื้อมาไปตลาดมา บ่แม่นปลาหมึกใส่เบ็ดเลยครับ กับกุ้ง อืม นี่ก็ เริ่มหอมแล้วครับ พอกระเทียมหอมๆเราก็สิใส่ ปลาหมึกกับกุ้งลงไป สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา ใครอยู่ใกล้ก็มามากินนำกันคือเก่าแล้วครับ มามื้อหลังก็สิเฮ็ดสู่กินแซ่บๆแบบนี้ ที่ใส่ ชูรสหน่อยหนึ่งครับ ชูรสก็รสดี อืมรสดีลงไป น้ำตาลลงไปครับที่นี่ นี่น้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนชาครับ ปลาหมึกอ่าปลาหมึกกับกุ้งหลายๆแบบนี้ กำลังจะเดือดเลย กะเพราทะเล น่ากินมากเลยครับ กุ้งสดๆ น้ำมันหอยลงไปที่นี่ กะเพราทะเล ยั่วๆนี่กุ้งกับปลาหมึกสุกแล้วเดือดอุกๆเลยใส่กะเพราลงไปที่นี่ ผัดกะเพราต้องใส่ใบกะเพราด้วยครับ โอ้โห หอมมากเลยครับ สุดยอดเลยครับที่นี่โอ้ย เดือดจ้าจ้า
เกี่ยวตักน้ำ
นี่ครับ
แล้วมันก็ห้ากันเองอ่ะล่ะคุณเกี่ยวคุณ
ผัดกะเพราตัก ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อันนี้ต้มส้มปลาค่อใหญ่ ต้นปลาค่อใหญ่ เป็นตาแซ่บเนาะนี่ก็มีอีกหลายอย่างครับ เมนูกับข้าวแลงเฮา มามากินนำกันครับผม
นี่ เอาง่าย
แบบว่ามันทอดกินกันอยู่
นี่เจนนี่ครับน้ำซ่าก็แซ่บเลยครับ กับข้าวแลงเฮามื้อนี้
อะไรอยู่แก้ว
เฮ็ดกินอยู่ตรงหน้า หลายคนเนาะกับครอบครัว มามากินด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้เอ่อเฮ็ดอาหารกินแลงก็จะ ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผมก็เฮ็ดให้ได้เบิ่งแล้วครับเมนูต่างๆบรรยากาศยามแลงเฮ็ดกับข้าวกินกัน ก็ขอขอบคุณที่รับชมคือเก่าครับผม
ๆจำไว้เด้อจำไว้เด้อ
สวัสดีครับ